ให้คนดีปลีกตัว ปัญหา เพราะเหตุไรพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงไม่ค่อยมีส่วนมีเสียงในการบริหารคณะสงฆ์ให้เจริญรุ่งเรือง พุทธดำรัสตอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดโจรมีกำลัง พระเจ้าแผ่นดินย่อมถอยกำลัง ไม่สะดวกที่จะดูแลบ้านเมืองได้ ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อใดภิกษุเลวทรามมีกำลัง ภิกษุผู้มีศีลย่อมอ่อนกำลัง ไม่กล้าแสดงตนในท่ามกลางสงฆ์ ต้องนั่งเงียบ หรือหลีกเร้นไปอยู่ชนบท สภาพการเช่นนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความเสียหายแก่หมู่ชน มิใช่เพื่อประโยชน์สุข แต่เป็นเพื่อทุกข์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่แลคือเหตุที่ทำให้ผู้มีศีลผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ต้องปลีกตัวออกไป สาธุ